สวัสดีครับ ในวิดีโอตอนนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำเส้นทางการเดินทางมา Bangkok Venice Suite โดยเส้นทางด่วน แล้วเราจะมาลงกันที่ถนนเพชรบุรีครับ เส้นทางที่ผมวิ่งอยู่ในขณะนี้นะครับ เป็นเส้นทางที่มาจากดาวคะนอง เมื่อเจอทางแยกท่าเรือบางนา ให้ตรงไปเส้นดินแดงพระราม 9 แจ้งวัฒนะ ผมขอแนะนำให้อยู่เลนขวาสุดครับ ทางแยกข้างหน้า ช่องซ้ายไปท่าเรือบางนา ให้เราอยู่ช่องขวาสุดไปแจ้งวัฒนะครับ ตรงนี้ต้องตั้งใจนิดนึงครับ อยู่เลนขวาสุดไปดินแดงแจ้งวัฒนะ ตรงนี้แหละครับ หลายๆท่านเข้าช่องทางผิดออกพระราม 4ไปไกลเลยครับ ของเราต้องอยู่ช่องขวาสุดไปดินแดงแจ้งวัฒนะครับ สำหรับท่านที่ไม่คุ้นชินเส้นทาง จุดที่ผ่านมาสักครู่นี้ เป็นจุดที่สำคัญมากเลยครับ ขอให้ระวังด้วยครับ ตอนนี้เราก็จะมาบรรจบกับถนนเส้นที่มาจากบางนาครับ ตอนนี้ขอให้อยู่ในช่องทางซ้ายสุดไว้นะครับ เจอแล้วครับ ทางออกไปถนนเพชรบุรี ประตูน้ำคลองตัน ไปตามป้ายเลยครับ เพชรบุรี ประตูน้ำคลองตัน ถึงแล้วครับ ทางออกไปถนนเพชรบุรี ตรงนี้ระวังไปเสยแท่นปูนนะครับ มันจะเป็นทางหักออกที่แคบ อย่าขับเร็วครับ ตอนนี้เราก็เข้าช่องทางซ้ายไว้นะครับ เพื่อเราจะไปประตูน้ำ เลี้ยวซ้ายเข้าถนนเพชรบุรีเลยครับ ข้างหน้าเป็นสามแยกที่ตัดกับถนนวิทยุครับ ตึกสีขาวทางซ้ายด้านหน้าคืออาคารวานิชครับ ตอนนี้ก็ใกล้ถึงแล้วนะครับ อาคารที่เห็นด้านขวานะครับก็คือธนาคารธนชาติ ทางด้านซ้ายก็คือธนาคารไทยพาณิชย์สาขาชิดลมครับ ข้างหน้าคือสามแยกชิดลม เราสามารถใช้เลนนี้วิ่งตรงไปได้ครับ ทางเข้าของ Bangkok Venice Suite จะอยู่ทางด้านซ้าย เชิงสะพานลอยคนข้ามถนนครับ เลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยครับ ถึงแล้วครับ Bangkok Venice Suite มาง่ายๆเลยใช่ไหมครับ ท่านใดต้องการสอบถามเพิ่มเติม ติดต่อกับเราได้ที่เว็บไซต์ bangkokvenice.com สวัสดีครับ